สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามาพบกับโปรปังพิเศษกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถราคาเบาๆ ราคาไม่แพงขายตามสภาพแต่สวยๆเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรีวิวนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์นะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะ กุ้งในใต้คอมเมนต์นี้นะคะ กุ้งจะมี ไลน์ Official นะคะ สามารถกด add ไลน์ไว้เลยนะคะ กุ้งจะมียิง broadcast แจ้งข้อมูลข่าวสารรถเข้าใหม่เสมอๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะคะ สภาพนี้เลยนะคะ อันนี้รถขายตามสภาพนะคะ ยางยังใช้งานได้ยังยังดอกยางยังใช้งานได้อยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะ รถราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายได้ขายเลยค่ะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ มีญาตินะคะกำลังมองหารถไถราคาเบาๆนะคะ ก็นี่เลยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จังหวัดระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์ จังหวัดระยองสำหรับลูกค้าท่านใดกลัวไม่ทัน จะจับจองออนไลน์ โทรมาเท่านั้นนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ เบอร์กุ้ง ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ และเราวิดีโอคอลก่อนวางจองมัดจำนะคะ ราคานี้พิเศษมากๆเลยนะคะ หลังคาก็จะมีแตกนะคะ ลูกค้า อันนี้เราไปตามสภาพนี้เลยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเบาๆนะคะ ขายตามสภาพนะคะ ลูกค้าดูรถแบบนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราเช็คให้หมดแล้ว เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกไม่มีปัญหานะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ ยางหลังก็ยังสวยอยู่นะคะ ลูกค้าดูยาง เดี๋ยวพากลับไปดูยางฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่งกันนะคะ ดอกยางยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ ลูกค้า นี่ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะ ราคานี้ขายได้รีบขายเลยค่ะ ลูกค้า เราเอาแบบจัดโปรสมนาคุณลูกค้า เอฟ ซี ที่ติดตามเรามานะคะ ใครมีญาติมีเพื่อนนะคะกำลังหารถราคาเบาๆ สภาพดีๆแบบนี้นะคะ รีบแนะนำเลยค่ะ และเบอร์นี้นะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ โทรมาที่เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบกันให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ช่างตั้มนะคะ เช่นเคยมาทดสอบระบบให้นะคะสำหรับรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด เป็นรถขนาด สามสิบสี่ แรง สองเพลา โฟร์ wheel นะคะ ตัวระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ รถคันนี้ขายตามสภาพนะคะ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าทางร้านเช็คให้หมดแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีหอนบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ รถคันนี้นะคะ กุ้งไม่อยากให้พลาด ถูกมากๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และมีเล่มด้วยนะคะ ราคาเหมือนรถไม่มีเล่ม แต่มีเล่มให้นะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะไม่สะดวกเดินทางสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ แอดไลน์เข้ามานะคะดูรูปดูภาพดูคลิปอะไรเพิ่มเติมเสร็จแล้ววิดีโอคอลก่อนวางมัดจำนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเราไปดูเพลาปั่น ราคานี้ขายได้ขายอยากซื้อต้องรีบซื้อเพื่อไม่ให้พลาดเพลาปั่นใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ รถคันนี้ขายตามสภาพนี้เลยนะคะลูกค้าเพื่อราคาเบาๆนะคะแต่ถ้าจะให้ที่ร้านปรับสภาพทำอะไรเพิ่มก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะถ้าปรับสภาพเพิ่มก็บวกไปนะคะน้ำไม่ดันนะคะลูกค้า แต่กุ้งอยากให้ลูกค้าได้แบบรถราคาเบาๆนะคะใช้งานได้ปกติไม่มีควันขาวนะคะอ่าไม่มีไอนะคะ ราคาแบบนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทขายได้รีบขายเลยนะคะลูกค้าหากสนใจ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ